ชิวชิว
ครับ สวัสดีครับ ก็ไกครับ ชื่อจริงชื่อนายกอล์ฟเกิดโภคานะครับ ก็เพื่อนๆจะชอบเรียกกันว่า เอ่อ ภัทรวรินทร์นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือภัทรวรินทร์บุรณศิลป์สถาพรเจริญรัตนปัญโย นามสกุลเกิดโภคาครับ ก็ภูมิลำเนาเป็นคนสุพรรณบุรีครับ ก็เป็นคนร่าเริงครับเฮฮาไม่เคยโกรธใครเนาะ ก็ happy ดีแบวแบวอาจารย์ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีอาจารย์ชนะศึกนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย ก็วันนี้เป็นวิดีโอแรกที่จะมาแนะนำตัวอาจารย์คงจะรู้จักหนูไปช่วงหนึ่งแล้ว เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่มหาลัยนี้มาเมื่อปีที่แล้วก็อาจารย์ก็เจอหนูแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ยินดีที่รู้จักกับอาจารย์ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้นะครับ ก็ติดตามผลงานของไกได้นะครับ ทาง Facebook นะครับ สุดท้ายก็ไม่เหลือใครคุณชายไกครับ แล้วก็เอ่อทาง Socialcam นะครับ ก็เป็นคุณชายไก่คนขี้เหงาครับ แล้วก็ทางเอ่อ Instagram ก็จะเป็น กอล์ฟเคนะครับ สองห้าสามหก at hotmail dot com ครับ แล้วก็ถ้าจะเป็น ไลน์ นะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ก็เป็นเอ่อไกขีดไกขีดแซดนะครับ ว่าอะไรอย่างงี้แบลๆนะครับ ก็โอเคไม่มีอะไรแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกรให้กับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์นะครับ ที่เคารพนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็อวยพรละกันเนาะเป็นก่อนอวยพรละกัน กราบพระไตรรัตนามาประสิทธิ์นะครับจตุรพิธพรเลิศบังเกิดผล ให้คุณครูจงสำราญบันดาลดล ให้รวยร้นร่มเย็นเป็นสุขเถิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ บ๊ายบาย